เฮ้ยแก เคยกินข้าวแรมฟืนกันหรือเปล่า วันนี้เราเดินกันอยู่ที่คูเมืองเชียงใหม่นะคะ แล้วเราก็เจอร้านนี้ชื่อว่าร้านป้ายอด แล้วเราก็เลยเลี้ยวเข้ามาเลย มาถึงแล้วก็จิ้มจิ้มเมนูที่แบบมันดูน่ากินนะนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยรู้เมนูเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นเจ เป็นอาหารมังสวิรัติทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านนะคะโหเสียงหาย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงเครื่องปรุงต่างๆ อารมณ์เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวแบบร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเอ่อร้านข้าวบ้านเรานะคะ แต่เป็นอาหารไทยใหญ่แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็อันนี้มาแล้วข้าวแรมฟืนแบบ original ดูเป็นไง น่าจะอร่อยแหละดูหน้ามันดิ แต่มันอร่อย แต่ว่าเราไม่ค่อยคุ้นเคย อันนี้จะเป็นคล้ายๆอาหารพม่า มีความเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ เป็นซุปเย็นด้วยอันนี้นะคะ จะแบบรสชาติมันจะซับซ้อนอะ่ะ อันนี้อร่อยมาก อันนี้แบบเหมือนห่อหมกกับทอดมันผสมกัน แล้วกินกับแป้งอันนี้อร่อยอร่อยอุ้ยเสียงเหิน อันนี้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ เป็นเส้นที่เป็นคล้ายๆเส้นอูด้งผสมกับเส้นขนมจีนนะ texture เขาจะเป็นแบบนั้น แล้วรสชาติแบบกลมกล่อมมากนะคะ แล้วก็เป็นอาหารสุขภาพอะแกกินแล้วรู้สึกแบบสวยขึ้นอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะเป็นหมูอะไรสักอย่างไม่รู้ แต่ไม่รู้มันคือหมูจริงหรือหมูอะไร อันนี้อร่อยมาก น้ำส้มอย่าลืมไปสั่งกินกัน